สวัสดีค่ะ อาจารย์ซิมอินเตอร์นะคะ 3 สิ่งที่ แม่ค้าออนไลน์มือใหม่ควรรู้นะคะ ปัจจุบันนี้ คนตกงานมากมาย โรงงานปิดตัวมากมาย ธุรกิจหลายธุรกิจที่ มีผลกระทบในเรื่องของวิกฤตโควิด -19 นะคะ ก็เลยทำให้ เหล่าบรรดาแม่ค้า เหล่าบรรดาผู้ที่ตกงาน หันตัวเองมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ มากมายเลยทีเดียว มันก็เลยทำให้การแข่งขันในเรื่องของการ ตลาด ใน Facebook นะคะ วันนี้ถ้าเราไม่รู้ 3 สิ่ง ที่ควรรู้ มันจะทำให้เราไม่สามารถ ก้าวต่อไปได้ นะคะ เรามาดูข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรก ถ้าคุณไม่รู้จักสินค้าดีพอ คุณไม่ควรขายออนไลน์ ไม่ควรขายออนไลน์นะคะ เพราะว่าการที่เราได้รู้จักสินค้านั้นๆ มันสามารถทำให้เรา ตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างชัดเจน อย่างเช่นเราขายสบู่นะคะ ลูกค้าก็จะถามว่าแม่ค้าสบู่เนี่ย ใช้ดีไหมหอมไหม ถ้าเราไม่เคยใช้สินค้าเลย เราจะไม่สามารถตอบลูกค้าได้ นะคะ นี่ก็คือข้อที่ ควรรู้อีกข้อหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ ข้อที่2เราต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าของเราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะขายสบู่ให้กับ กลุ่มเป้าหมายของเราคือลูกค้าประเภทไหน อย่างเช่นเราขายสบู่ ป้องกันสิว แต่ไปขายให้ เด็กประถม นะคะ มันก็ทำให้เสียเวลาเปล่า เด็กเขาก็จะไม่สนใจนะคะ ข้อ 3 ให้เรารู้ถึงเรื่องการตลาด ให้มากพอก่อนนะคะ เราต้องศึกษาเรียนรู้ ว่าการตลาดณตอนเนี้ย เทรนอะไรมาแรง อะไรที่ทำให้ธุรกิจเรา เจริญเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้ นะคะ นี่ก็คือ 3 เคล็ดลับที่แม่ค้ามือใหม่ควรรู้ ถ้าวันนี้คุณอยากจะรู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้ อาจารย์ซิมมีห้องเรียนสัมมนาออนไลน์ พร้อมที่จะให้คำแนะนำ ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าใครสนใจก็ทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้นะคะ เราจะมีแอดมิน ทักไปแล้วพาท่านเข้าห้องเรียน แล้วพบกันใน ห้องเรียนสัมมนาออนไลน์